สวัสดีครับ ผมโจเอลร็อกวูดครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำผลิตภัณฑ์กรีนจากเจลพลัสครับ เป็นที่ทราบกันดีว่าพืชผักใบเขียวเป็นรากฐานของทุกชีวิต อีกทั้งยังเป็นแหล่งอาหารที่สำคัญต่อสิ่งมีชีวิตตั้งแต่จุลชีพตัวเล็ก ไปจนถึงสัตว์ใหญ่ทั้งมวลไม่ว่าจะเป็นสัตว์บกหรือสัตว์น้ำ ซึ่งจะมีสารอาหารประเภทหนึ่งที่พบได้ในพืชที่เรียกว่าไฟโตนิวเทรียนต์ ไฟโตนิวเทรียนต์จัดเป็นสารอาหารที่ไม่ใช่ทั้งแร่ธาตุหรือวิตามิน แต่ให้คุณประโยชน์ต่อร่างกายของเราอย่างมาก โดยผลิตภัณฑ์กรีนของเรารวบรวมคุณประโยชน์ของไฟโตนิวเทรียนต์นี้ไว้อย่างครบถ้วนในรูปแบบของเจลครับ ท่านจะได้รับสารอาหารที่จำเป็นในพืชผักใบเขียวทั้งหมดในหนึ่งเดียวแบบง่ายๆ ทำให้กรีนนั้นเหนือกว่าผลิตภัณฑ์อื่นในท้องตลาดตรงที่ ใช้วัตถุดิบจากธรรมชาติ อันเปี่ยมไปด้วยใยอาหารที่มีประโยชน์ต่อร่างกายมากมาย นอกจากนั้นกรีนยังใช้สูตรพิเศษที่ช่วยในการย่อยเพื่อการล้างสารพิษจากร่างกายอีกด้วยครับ ผมจะขอยกตัวอย่างวัตถุดิบสำคัญสักเล็กน้อยนะครับ คลอเรลล่ามีส่วนช่วยแบคทีเรียชนิดดีในร่างกาย ในการทำหน้าที่ย่อยและดูดซึมสารอาหารต่างๆ เปปเปอร์มินต์และสเปียร์มินต์ช่วยในการสร้างสมดุลในกระเพาะและระบบการย่อย สไปรูลิน่าที่จัดว่าเป็นสุดยอดอาหารอันอุดมไปด้วยสารพฤษเคมี ร่วมกับคลอโรฟิลจะช่วยบำรุงและล้างสารพิษในร่างกาย พร้อมทั้งผักใบเขียวอันทรงคุณค่า เช่นบรอกโคลีผักโขม และอัลฟาฟาทำให้การบริโภคกรีนเป็นประจำทุกวันส่งผลให้ท่านมีสุขภาพที่ดีและชีวิตมีความสุขขึ้นแน่นอนครับ